สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป 4/1 เข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปความรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุนั่นเองนะคะ จากที่นักเรียนได้ทราบกันไปเนาะว่าสมบัติของวัสดุเนี่ยนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 4 สมบัตินะคะ นั่นก็คือนะคะมีสมบัติการนำความร้อนการนำไฟฟ้าสมบัติความแข็งและสมบัติความยืดหยุ่นของวัสดุนั่นเองนะคะนักเรียนสมบัติความแข็งของวัสดุนะคะ ก็คือสมบัติที่สามารถทนทานต่อการขูดขีดของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำได้นั่นเองนะคะนักเรียนเนาะเราก็จะพิจารณาเปรียบเทียบกันไปเป็นคู่เป็นคู่นะคะ โดยการนำเอา วัสดุ2ชนิดนะคะ มาขูดขีดกันเนาะวัสดุชนิดไหนที่มีรอยขีดนะคะ แสดงว่าวัสดุนั้นมีความแข็งน้อยกว่า ส่วนวัสดุที่ไม่มีรอยขูดขีดเกิดขึ้นนะคะนักเรียนวัสดุนั้นก็จะมีความแข็งมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสมบัติความยืดหยุ่นของวัสดุนะคะนักเรียนก็คือนะคะเป็นสมบัติที่วัสดุเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพได้เมื่อมีแรงมากระทำและต้องกลับคืนสู่สภาพเดิมให้มากที่สุดเมื่อเราหยุดออกแรงกระทำนั่นเองนะคะ นี่คือสภาพยืดหยุ่นของวัสดุเนาะต่อไปนะคะนักเรียน เป็น สมบัติที่3นะคะเป็นสมบัติการนำความร้อนของวัสดุนะคะนักเรียนซึ่ง วัสดุส่วนใหญ่ที่มีสมบัติการนำความร้อนนั่นก็คือสมบัติที่เป็นโลหะนะคะวัสดุที่เป็นโลหะนั่นเองนะคะนักเรียนโดยนะคะนักเรียนเครื่องใช้นะคะนักเรียนเครื่องใช้ต่างๆนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกของเราเนาะนักเรียนก็จะมีทั้งตัวนำความร้อนและฉนวนความร้อนนะคะ ตัวนำความร้อนก็จะได้แก่พวกของโลหะ ส่วนฉนวนความร้อนนะคะ ก็ได้แก่ยางพลาสติกไม้นะคะ ผ้ากระดาษอย่างนี้เป็นต้นนะคะลูกเนาะ อันนี้คือสมบัตินะคะ การนำความร้อนของวัสดุ และสุดท้ายนะคะนักเรียนเป็นสมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุเนาะนักเรียนที่เราได้เรียนกันไปล่าสุดนะคะนักเรียนสมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุ เช่นกันค่ะว่าวัสดุที่มีสมบัติการนำไฟฟ้าเป็นพวกไหนคะลูกเป็นพวกไหนคะเป็นพวกไหนลูก เป็นพวกอะไรลูก
โลหะค่ะ
เก่งมากนะคะ เป็นพวกของโลหะจะมีสมบัติการนำไฟฟ้าค่อนข้างสูงนะคะ เมื่อเราเอาไปเชื่อมกับ กระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้านะคะ มันก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราทำงานได้เป็นปกตินั่นเองนะคะ เราก็จะเรียกนะคะวัสดุนั้นว่าตัวนำไฟฟ้า ส่วนวัสดุที่นำไปเชื่อมในวงจรไฟฟ้าแล้วปรากฏว่าไม่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราทำงานได้ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ คือหลอดไฟ แสดงว่าวัสดุนั้นคือฉนวนไฟฟ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่างที่คุณครูบอกเนาะว่า ถ้าเกิดนักเรียนมั่นใจแล้วว่า วัสดุที่นำมา ทดสอบนั้นเนี่ยนะคะมีความเป็นโลหะนะคะนักเรียนมีความเป็นโลหะเนาะนักเรียนก็ แต่ว่ามันไม่ทำให้ หลอดไฟสว่างอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนเนาะให้นักเรียนลองไปเช็คดูว่า
จ้า
ถ่านไฟฉายของนักเรียนใช้งานได้ไหมสายไฟขาดไหมนะคะหลอดไฟขาดไหมอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะก็มีผลต่อความสว่างของหลอดไฟเหมือนกันนะคะลูก โอเคนะคะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าโลหะชนิดไหนนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดลูกโลหะชนิดไหนนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด
เงินครับ
อะไรนะคะ
เงินค่ะ
เงินครับ
เงิน
โลหะเงินรองลงมาล่ะคะรองลงมาคือ
เงิน ทองทองแดง
ทองแดงครับ
โลหะ
แดงค่ะ
ทองแดงนะคะและสุดท้ายคือโลหะอะไรอันดับที่3
ทองครับทอง
โลหะทองนั่นเองนะคะโลหะเงินโลหะทองแดงและก็โลหะทองตามลำดับ1 2 3นะคะ โอเคนะคะนักเรียนตอนนี้นะคะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า83ค่ะ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้า83นะคะหน้า83เราจะทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะหน้า83นะคะโอเคเนาะ เปิดหรือยังคะลูกเปิดหรือยังคะ เจอหรือยังลูก
เปิดแล้วครับ
เจอแล้วนะคะนักเรียนเจอแล้วเรามาทำพร้อมกันข้อที่1ค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
เด็กหญิงพัชรากำลังเลือกวัสดุเพื่อใช้ในการต่อวงจรไฟฟ้านักเรียนขีดคำว่าต่อวงจรไฟฟ้าค่ะขีดประโยคที่ว่าต่อวงจรไฟฟ้านะคะนักเรียนคิดว่าเด็กหญิงพัชราควรเลือกวัสดุชนิดใดเพราะเหตุใดเราลองมาดูวัสดุที่เขาให้มา วัสดุ A ค่ะเป็นลวดทองแดงวัสดุ B เบิร์ดนะคะเป็นแท่งไม้วัสดุ C cat เป็นเส้นด้ายและวัสดุ D dog คือสายยางถ้านักเรียนเป็นเด็กหญิงพัชรานักเรียนจะต้องเลือกวัสดุชนิดใด A B C หรือ D dog เพื่อใช้ในการต่อวงจรไฟฟ้าลูก
เอครับ
เอ ค่ะ
A
เอครับ
เพราะอะไรถึงเลือก A ค่ะลูก
เอเพราะมันเป็นทองแดง
เพราะว่ามันเป็นทองแดงค่ะ
มีสมบัติอะไรคะลูกมีสมบัติ
สมบัติ
การ
โล
การนำ
นำ
การ
ไฟฟ้า
อะไร
เป็น
ค่ะ
คะลูก
กระแสไฟ
การนำไฟฟ้านั่นเองเนาะวัสดุ A ค่ะเพราะ
ครับ
เป็นลวด ทองแดงซึ่งมีสมบัติ การนำ
ฟ้า
ไฟฟ้าได้ดีเนาะ เขียนประโยคนี้ลงไปในข้อที่1นะคะหน้า83เลยนะคะเขียนประโยคนี้ลงไปในข้อที่1หน้า83เลยค่ะ เขียนลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยหรือยังลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ข้อหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองใครยังไม่เสร็จลูกมีไหมข้อหนึ่ง มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ไปต่อนะคะ ข้อที่สองค่ะ คุณแม่ใช้มือจับช้อนที่วางในถ้วยแกงจืดที่ปรุงสุกใหม่ๆร้อนๆเลย ปรากฏว่าคุณแม่รู้สึกร้อนที่มือ เพราะเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้คะลูก เพราะเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรลูก
เพราะช้อนเป็นโลหะมันนำความร้อนค่ะ
ถูกต้องนะคะเพราะช้อนใช่ไหมคะทำมาจากอะไรลูก
เป็น มันเป็นโล
ทำมาจาก
จากโล
โลหะ ใช่ไหมคะ
หะ
มีสมบัติอะไรลูก มีสมบัติอะไรคะ มีสมบัติการอะไรลูก การนำอะไร
นำความร้อน ความ
การนำความร้อนนะคะ
ร้อน
เก่งมากนะคะ เพราะช้อนทำมาจากโลหะเนาะนักเรียนมีสมบัติในการนำความร้อนได้ดีนั่นเองนะคะ เขียนประโยคนี้ลงไปในข้อที่2หน้า83ค่ะ หน้า83เขียนลงไปเลยนะคะ เขียนลงไปเลยเนาะ เสร็จหรือยังคะลูก ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเนาะ
โอ้ครับ นี่จดในสมุดหรือแบบฝึกหัดครับ
แบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดหน้า83ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราทำแบบฝึกหัดพร้อมกันหน้า83นะคะลูก หน้า83ค่ะ โอเคนะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วให้สัญญาณหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะโอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อ3เราไปดูข้อ3พร้อมกันนะคะ ข้อ3เนี่ย ดูในกรอบสีเขียวนะคะ ดูในกรอบสีเขียว ประโยคแรกบอกว่าเมื่อนำวัสดุกอไก่นะคะนำกอไก่ไปขูดกับวัสดุขอไข่ พบว่า เกิดรอยขูดบนวัสดุขอไข่ แสดงว่าระหว่างกอไก่กับขอไข่อะไรที่มีความแข็งมากกว่ากัน
กอไก่ค่ะ
กอไก่
เก่งมาก เพราะกอไก่เป็นไงลูกกอไก่ไม่เกิดรอยใช่ไหมคะ แต่เกิดรอยที่ขอไข่ ดังนั้นหนูเขียนกอไก่ไว้ข้างหลังประโยคที่1ค่ะ หนูเขียนกอไก่นะคะ แล้ววงกลมล้อมรอบนะคะ นักเรียนไว้ที่ประโยคที่1ค่ะ นะ
ครับ
คะ แบบนี้นะคะ ต่อไป
ได้
นะคะ ต่อไป
ใคร
ดูประโยคที่2นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็นำเอาวัสดุกอไก่ที่ชนะการขูดเมื่อกี้นะคะ เพราะว่ามีความแข็งมากกว่า ไปขูดกับวัสดุคอควาย ปรากฏว่าเกิดรอยขูดบนวัสดุกอไก่ ตอนนี้แสดงว่าระหว่างกอไก่กับคอควาย อันไหนมีความแข็งมากกว่ากัน อันไหนมีความแข็งมากกว่ากัน
คอควาย
คอควายครับ
คอควายครับ
คอควายนะคะนักเรียนคอควาย ดังนั้นนะคะ นักเรียนเขียนคอควายลงไปนะคะลูกลงไปเนาะ ใน ประโยคที่2นะคะ และวงกลมล้อมรอบนะคะ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าคอควายมีความแข็งมากกว่ากอไก่นะคะ และดูประโยคที่3ค่ะ ดูประโยคที่3เมื่อนำวัสดุคอควายนะคะ ไปขูดวัสดุงองูนะคะนำวัสดุคอควายที่ชนะการขูดเมื่อกี้นี้ ไปขูดกับงองูต่อ พบว่าไม่เกิดรอยขูดทั้งคู่เลย แสดงว่าคอควายกับงองูเป็นยังไงลูก มีความแข็งเป็นยังไง
แข่งเท่า
ความแข็งแรงเท่า
เก่งมากนะคะ แสดงว่าคอควายกับงองูมีความแข็งเท่ากัน ดังนั้นนักเรียนเขียนนะคะ คอควายเท่ากับงองูลงไปนะคะ ในประโยคที่3ในประโยคที่ 3นะคะ
คอ เท่า
ดังนั้นค่ะลูก ข้อ3เขาถามว่านะคะ ให้เราเรียงลำดับความแข็งของวัสดุจากมากไปน้อย ดังนั้นคุณครูถามว่าวัสดุชนิดไหนมีความแข็งมากที่สุด 4 ตัวนี้
คอควายค่ะ
กขคง
คอควายกับงองูค่ะ
คอควายกับงองูค่ะ
คอควายกับงองูนะคะนักเรียนคอควายกับงองูนะคะรองลงมาคืออะไรลูกรองลงมาคือ
กอไก่ค่ะ
กอไก่ค่ะ
กอไก่เก่งมากนะคะ และวัสดุที่มีความแข็งน้อยที่สุดคือวัสดุ
ขอไข่
ขอไข่
คอ
ขอ
ค่ะ
ควายครับ
ไข่ถูกต้องค่ะนะคะ หนูเขียนนะคะ ประโยคนี้ลงไปเลยนะคะคอควายเท่ากับงองูเนาะแล้วก็มากกว่ากอไก่นะคะ มากกว่าขอไข่นะคะ เขียนลงไปในข้อที่3นะคะคำตอบสั้นๆแบบนี้เนาะเสร็จหรือยัง
หน้า หน้า
เสร็จหรือยังลูก
83
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนะคะ
แล้วครับ
อ่ะข้อ4 ค่ะ
ครับ
ข้อ4 ถามว่าถ้าเราออกแรงดึงยางยืดขอบกางเกงบ่อยๆ
ครับ
ดึงดึงดึงบ่อยๆ แบบนี้จะมีผลต่อการยืดยังไงบ้างนะคะ เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น
กางเกงยาน
จะมีผลต่อการยืดยังไงบ้างลูก จะมีผลต่อการยืดยังไง
กางเกง
กางเกงยานครับ
นะคะ
กางเกงยางค่ะ
กางเกงยานครับ
กางเกงยางกางเกงก็จะ ยานใช่ไหมนักเรียน ดังนั้นเราจะเขียนเป็นภาษาทางการนิดนึงเนาะว่ายางยืดนะคะ ยางยืดจะสูญเสีย สภาพยืดหยุ่นค่ะ
ยาง ยืด
นะคะ สภาพยืดหยุ่นนะคะ เนาะ ถ้าประโยคนี้นะคะถ้าง่ายๆก็คือกางเกงจะยานนั่นเองนะคะแต่เห็นไหมคุณครูใช้ภาษาที่สละสลวยบอกว่ายางยืดจะเสียสภาพยืดหยุ่นนะคะยางยืดจะเสียสภาพยืดหยุ่นนั่นเองเนาะ อันนี้คือคำตอบของข้อที่4นะคะคำตอบของข้อที่4เนาะ โอเค เรียบร้อยหรือยังคะลูกเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยเนาะต่อไปนะคะนักเรียนนะคะวันนี้เราจะทำนะคะแบบทดสอบนะคะเป็นแบบทดสอบท้ายหน่วยเรื่องสมบัติของวัสดุรอบตัวเรานะคะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้า 88 ถึง 89 นะคะ 88 ถึง 89 นะคะให้นักเรียนเอาคำถามหน้า 88 กับ 89 นะคะอ่านคำถามแล้วตอบลงในสมุดแบบตัวอย่างแบบนี้นะคะเนาะอย่างข้อ1เนี่ยเขาถามว่าข้อความใดสรุปถูกต้องนะคะ ดูนะข้อ1วัตถุ A ขูดบนวัตถุ B ปรากฏว่าเกิดรอยบนวัตถุ B แสดงว่าระหว่าง A กับ B อันไหนแข็งกว่ากัน อันไหนมีความแข็งกว่ากัน อะไรมีความแข็งกว่ากัน A กับ B เกิดรอยบนวัตถุ B แสดงว่าอะไรแข็งกว่ากัน
เอค่ะ
A ถูกต้องนะคะแต่ถ้านำ A นะคะมาขูดกับ C cat ปรากฏว่ามีรอยขูดบนวัตถุ A ข้อใดสรุปถูกต้องนะคุณครูก็เลือกมาหนึ่งข้อคุณครูเลือกตอบข้อ 4 เห็นไหมคะวัตถุ C มีความแข็งมากกว่าวัตถุ A และวัตถุ B นะคะนักเรียนก็ต้องเขียนแบบนี้นะคะนักเรียนก็ต้องเขียนแบบนี้เนาะ จะต้องเขียนทั้ง ตัวเลขนะคะแล้วก็ตัวเลือกด้วยนะคะห้ามเขียนเฉพาะตัวเลขนะใครเขียนเฉพาะตัวเลขเดี๋ยวจะหักคะแนนนะคะนักเรียนเพราะว่าครูตรวจลำบากนะคะลูกเนาะนักเรียนมี3ห้องนะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยช่วยเขียนตัวเลขแล้วก็ตัวเลือกด้วยนะคะอ่านและตอบปุ๊บได้เลยนะคะสำหรับใครที่เรียนแล้วเข้าใจนะคะนักเรียนก็จะบอกว่าแบบทดสอบนะคะวันนี้ง่ายมากเลยนะคะอ่ะโอเค ตอนนี้นะคะเราไปดูนิดนึง เนาะว่าใครยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะลูกมีภูมิพัฒน์อยู่ในห้องไหมภูบดินทร์ ภูวดล ปวรปัตนะคะแล้วก็พันรมนและก็ธัญลักษณ์นะคะที่ยังไม่ได้เช็คชื่อเนาะดังนั้นหลังจากที่ออกจากห้องแล้วนะคะนักเรียนเช็คชื่อให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนโอเค ยังพอมีเวลาเหลืออีกเยอะนะคะนักเรียนเนาะพอมีเวลาเหลืออีกเยอะนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำงานนะคะแล้วถ่ายรูปให้ชัดๆส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เลยถ้าใครทำเสร็จนะคะก็อนุญาตให้ไปพักรับประทานอาหารได้เลยโอเคไหมคะโอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็เจ้า
ครูขา
ใครมี
ในแบบฝึกหัดต้องส่งไหมคะ
แบบฝึกหัดไม่ต้องส่งค่ะที่ทำเมื่อกี้ไม่ต้องส่งนะคะเป็นการทบทวนความรู้นะคะนักเรียนเนาะส่งเฉพาะ แบบทดสอบท้ายหน่วยที่ให้ทำในสมุดนะคะโอเคไหมลูกกาญจนา
โอเคค่ะ
คนอื่นมีคำถามไหมคะ คนอื่นมีคำถามไหมคะลูก ถ้าเกิดไม่มีคำถามนะคะคุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะลูกสวัสดีค่ะ